เข้าพบกับเราช่วงที่สองนะครับ
ค่ะ
ครับ
มะขามป้อมก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะในช่วงที่สองช่วงแรกเนี่ย
ครับโอ้ช่วงแรกกำลังมันเลยเนาะเพราะว่าเราอาจจะไม่เคยเจอกันเราเพิ่งจะมาเจอกันใช่ไหมเราก็เลยแบบอัดอั้นนะโดยเฉพาะสปกเนี่ยมันก็เลยมาคุยกันยาวโดย
เราพูดถึงเราพูดถึง อืมค่ะ <laughs> คุยกันยาวเดี๋ยวไปคุยนอกรอบ
ใช่ นะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ช่วงช่วงเบรกแรกนี่ก็เริ่มมันละ
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าเบรกสองเนี่ยเราก็เริ่มจะมีอารมณ์
เราก็กำลังมาพูดถึงเศรษฐีนักธุรกิจนะคะที่ออกไอเดียเก๋ๆไก๋ๆมานะคะ
ครับ นะ
แล้วก็ เอามาให้พนักงานของตัวเองมีสตังค์แล้วก็ไปจ่ายในห้างของตัวเองนั่นแหละ
เออ เออนั่นเนี่ย
อืมค่ะ
เงินเงินยายซื้อขนมยายป่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
ใช่ไหมครับโอ้แต่เขาไอเดียจะไอเดียไอเดียเขาเจ๋งนะ
ก็จะ เจ๋งสำหรับเขาอะค่ะ <laughs> แต่ว่าเราจะได้ประโยชน์หรือไม่เราต้องพิจารณาอีกที
เขามีไอเดีย
เราก็ไม่ได้มาทำงานห้างเนาะ
เออเอออาจจะเขาอาจจะมีอะไรพิเศษให้คุณป้อมเปล่า
เอาถ้าคุณว่าคุณจะพิเศษนะคะคุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆคุณก็ลดราคาน้ำมันลงก็แล้วกัน
เออ ก็ลดลงมาแล้วลดมาแล้ว
ลิตรละเท่าไหร่ มันอะไร
ก็ อี ยี่สิบ
อย่าง
แต่ไอตัว E พวก E ไอพวกแปดสิบห้าเก้าไอ้ก็แปดสิบห้าเนี่ยมันเหลือยี่สิบกว่าแล้ว E ยี่สิบจากสามสิบก็ลงมาแล้วเหลือยี่สิบห้ายี่สิบหกแล้วแต่เราอยากได้สักยี่สิบ
อ๋อ อ๋อค่ะ เออนั่นก็คือก็คือนักนักธุรกิจนะคะท่านเจ้าสัว
ครับ
โอ้ยรวยไม่รู้จะรวยอะไรแล้วเอามาแจกคนจนเฉยๆก็น่าจะได้นะ
จะแจกได้ยังไงแจกคุณต้องซื้อ
อืม ค่ะ
คุณต้องเอาไปซื้อของฉันผมแจกคุณแล้วคุณต้องซื้อในร้านผมนะ
อ้าว ก็ก็ลองมาแจกดูสิก็จะไปซื้ออยู่ <laughs> เอาละค่ะแล้วก็ขอสนับสนุนนะคะรัฐบาลที่มีแนวคิดนะคะที่จะแจกที่ที่ดินให้กับคนยากคนจนให้กับราษฎรอย่างจริงๆจังๆค่ะ
เออใช่ไหม ครับดีครับ ครับ ครับเอาขอให้จริงๆเลยนะเขาชนจะได้เขาจะได้ลืมตาอ้าปากใช่ไหมเขาจะได้ใช้พื้นที่แล้วเป็นเป็นการเฝ้าระวังให้กับนั่นด้วยใช่ไหม
อื ม ค่ะใช่ค่ะก็ ค่ะ
กับพวกจะได้ไม่ต้องไปบุกป่า
ท่านต้องเข้าใจนะคะว่าถ้าท่านไม่มีคนจน
อืม
ก็ไม่มีคนรวย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ามีแต่คนรวยก็ไม่มีคนจน
ชักก็ไม่มีคนทำงาน
ใช่ <laughs> เพราะฉะนั้นท่านต้องมี
เพราะเพราะไม่มีการจ้างงาน
ท่านต้องมีคนจนเพื่อที่จะได้รู้ว่าท่านเป็นคนรวย
ใช่ไหมเพราะว่า ครับ <laughs> แล้วเราอย่างพวกเรานี่เป็นอะไรนะคนอยู่ในประเทศไหนเนี่ย
ค่ะ คนละคนอย่างเราเนี่ยไพร่หรือเปล่าคะ
<laughs> จนฮะคือเราเป็นพวกปากกัดตีนถีบใช่ไหมครับ
จน ค่ะ บางทีก็โดนเรียกว่าไพร่อะไรประมาณนี้แหละ
<laughs> อันนี้มันเป็นคำที่เขาเรียกกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไพร่นี่คือหมายถึงประชาชนนะคะไพร่ไพร่ฟ้าราษฎรนะคะก็จะเป็นคำตั้งสมัยโบราณเนี่ย
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
คือก็ไม่ใช่คำที่น่าเกลียดหรืออะไร
ครับก็เราก็พยายามคุยเรื่องอื่นบ้างก็ได้นะไม่ต้องให้ไปทางอื่นนะไปทางอะไรก็
ค่ะ ฮะ เอางี้ค่ะมาคุยถึงเรื่องปีใหม่นะคะเพราะว่าของเรามันต้องทันสมัยหน่อยมันจะออกปีใหม่อยู่แล้วนะคะเขาว่าชงกฎหมายห้ามขายเหล้าปีใหม่
โอ้โห
พี่หม่อมทำไมต้องทำหน้างั้นด้วย
เอาไป คือคือคุณชงห้ามแล้วมันไอ้แล้วมันจะช่วยเศรษฐกิจได้ยังไงวะเนี่ย
จะจิ้มห้าม สงกรานต์ด้วย
เออไอ้คุณชาย
ทำไมเศรษฐกิจจะต้องอาศัยเหล้าอย่างเดียวเหรอ
เอาคนเราถ้ามันแน่ไม่น่ามึนไม่มึนไม่อะไรมันก็เจอเอ๊ะสังเกตใช่ไหมอย่างอายกตัวอย่างเนี่ยวุบกลับไปบ้านปีใหม่เจอเจอหน้าเพื่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุยกันมันไหมคุยกันอย่างเงี้ยมันไหม
มันนี่เราก็ไม่ได้กินเนี่ยเรากินน้ำเปล่าดีมันไหมเนี่ย
มันยังไงนะ ไม่ก็ไม่ไม่บางทีมันไม่มันไม่ได้อารมณ์ไงบางทีกินแล้วมันแบบพอมันมันวิววิวหน่อยนะ
ไม่มันไม่มัน ไม่ได้อารมณ์ บ้านใดเมืองใดน้องกินเหล้าเราคุยกันมัน
เอ้าคุย
ผู้ลังคนกับสิตีสิคากัน
ไม่มันจะได้ย้อนอดีตไงสมมุติกินกินเสร็จตอนนี้มันก็เริ่มใช่ไหม
อืม นั่นแหละพี่หม่อมคิดไปแต่ท่านนายกก็ไม่ได้คิดอย่างนั้น
<laughs> อ้าวเอาเอาเอาเข้าไป
จากที่นายแพทย์สมานฟูตระกูลผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เสนอ กรมควบคุมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวในงานประชุมวิชาการสุราระดับชาติด้วยนะ
ครับ ครับ
ครั้งที่แปดว่าหลังมีพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สองห้าห้าหนึ่งก็ได้มีการออกอนุมัติในการควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อีกสามสิบสามฉบับค่ะ
ครับ
ในช่วงปีใหม่นี้ก็ได้มีการเสนออนุมัติใหม่อีกห้าฉบับด้วยค่ะ
ครับ
ประกอบด้วยหนึ่งประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องกำหนดสถานที่ห้ามขายห้ามบริโภค
ดีครับ
ในท่าเรือ
ครับ
โดยสารสาธารณะ
ครับ
ในรถตัวเอง
ครับทุกวันนี้ผมก็ไม่รู้จะกินที่ไหนแล้วครับ
ห้ามขายหรือบริโภคในสถานที่อยู่ในกำกับดูแลของรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานรัฐค่ะ
ครับ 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 ครับ
สาม กำหนดสถานที่บริเวณห้ามขายห้ามดื่มบนทางรถไฟ
ครับ
ห้ามนะทางรถไฟนะ
ครับ ครับ
สี่ กำหนดวันห้ามขายเครื่องดื่มในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ครับก็สรุปแล้วก็ห้ามประชาชน
ไปบวช ไปบวช
ไม่ผมว่าห้ามประชาชนดื่มเหล้าเลยดีกว่า นะมันจะได้ไม่ต้องมาต้องมาโห้มาห้ามกันจนทุกวันนี้ผมนี่ไม่ต้องดื่มแล้ว เจอจน
ผมนี่รัฐบาลห้ามก็ไม่ฟังแล้วค่ะแต่เมียห้ามอาจจะฟัง
ใช่ไหมคือคือคุณป้อมเนี่ยมันออกมาอย่างเงี้ยคือว่าห้ามให้อย่าดื่มเหล้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีไปเลยดีกว่าใช่ไหม
ค่ะ ทำไมทำไมไม่ไปปิดโรงงานเหล้าเลยล่ะ
ก็แน่นอนไงก็ปิดโรงงานไปซะเลย
ใช่ค่ะถึงวันที่หนึ่งมกราเลยนะ ใจจะขาดร้อนๆไหม
ไม่คือผม
และวันที่สิบสามถึงสิบห้าเมษา
เดี๋ยวนี้ผมไม่ดื่มแล้วครับ
ค่ะ
เพราะผมดื่มอะไรก็จะเจอเดือดดานเยอะไปหมด
ค่ะ
ก็อย่าดีกว่าเราเป็นคนสาธารณะเราไม่อยากไปล้างสะพานลอย
เอาเดี๋ยวนะ เอาข้อห้าก่อนนะคะกำหนดสถานที่หรือบริเวณห้ามขายหรือบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานีขนส่ง
อืม ครับ
ซึ่งขณะนี้ได้ส่งเรื่องเขาเพียงแต่จะส่งเรื่องไปนะคะ
ครับ
อย่าเพิ่งตีโพยตีพาย
ไม่เขาขอความร่วมมือ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุขต่อรัฐมนตรีแล้วโดยคาดว่าจะมีการนำเรื่องเข้าที่ประชุม
พูดแล้วมันคือเรื่องพวกนี้นะคือคนที่ไม่ดื่มเหล้าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็โอเคอย่างผมตอนนี้ผมก็ไม่ดื่มบอยไม่ดื่ม
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพราะว่าการดื่มเหล้าเนี่ยทำให้เราเสียเสียทรัพย์หนึ่งเสียสุขภาพแล้ว
เราก็ต้องไปซื้อนะคะ
แล้วเราอาจจะโดนอะไรนะครับตำรวจเป่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ ฮะเป่าทั้งคืนเลย
เออเมื่อคืนเนี่ยนะไปงานธนราช เจออีกละ
ค่ะ
เปิดกระจก คน หรือแอลกอฮอล์มาเปล่า
อื
เห็นไหมคุณป้อม
มค่ะ
ผมดูเราเราเราก็เลยบอกเออ
ไม่ได้ดื่มดม
เออคุณดูได้ได้ผมไม่ดื่มผมผมเลิกดื่มแล้วเดี๋ยวนี้
ดมดมดมใช่ ใช่
ผมต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลใช่ไหมเพราะเมาห้ามขับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ต้องกลับบ้านเลย
เพราะว่าพี่หม่อมเนี่ยเป็นคนเป็นเด็กดีนะคะ
ครับ
เขาสั่งมายังไงก็ทำอย่างนั้น
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ผมต้องเป็นคนดีครับผมไม่อยากให้ไปโดนปรับทัศนคตินะครับใช่ไหมครับเพราะว่า
ใช่ ค่ะ ไป ไปแล้วออกมานี่เออไปเลยใช่ไหมคะ
ครับ คือ คือผมเห็นไปหลายๆคนก็ไม่ค่อยเห็นมาปรากฏตัวเท่าไหร่แล้วนะครับ
พอโดนปรับทัศนคติแล้ว
เคยเห็นบ้างไหมครับ
หายจ้อยเลยค่ะ
ไม่เห็นมีเลย
ไปใส่ก็ไม่รู้ค่ะ
ไอ้ไอ้ป่าดีๆทั้งหลายหายไปไหนหมดแล้วครับ
อ่านะคะ มันก็ยังเหลืออยู่ค่ะพี่หม่อมแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะการปรับทัศนคติเนี่ย
ใช่ไหม อืม
ทัศนคติของเราเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอะไรที่จะเอ่อต้องไปปรับอะไรมากมายนะนะคะ
อืม ใช่ครับ ถ้าเราพวกพวกเรานี่เป็นผู้ที่ไม่ได้ไปสร้างความวุ่นวาย
ใช่ค่ะ
เราเพียงแต่ว่าเรามาตอนนี้เราเราเห็นอะไร
แล้วก็ไม่ได้ไปยึดนู่นยึดนี่แล้วนะคะ
เออ เออพวกเราก็เออ
วัดบาร์เราก็ไม่ได้ไปยึดหรอกนะ
พวกเราก็มาบอกใช่ไหมอย่างกรณีเหล้าเนี่ยเห็นไหมเหล้าเนี่ยมันก็เขาทำถูกเดี๋ยวนี้นะเมื่อก่อนในปั๊ม
ใช่
ก็ห้ามขาย
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็ห้ามขายนะในปั๊มอ่ะ
ใช่ไหมคุณก็ นะครับคุณไปดื่มไม่มีห้ามห้ามขายเหล้าคุณไปนั่งดื่มเมื่อก่อนนี่ก็ใช้ปั๊มนะ
ห้ามค่ะ ฮะ ค่ะ
นั่งดื่มซอสกันบงเบียร์เดี๋ยวนี้ห้ามละ
โอ้ยแต่คนดื่มเขาไม่โง่อย่างนั้นหรอกค่ะ
เขาก็มีของเขาวิธีของเขา
เขาก็ซื้อไปจากบ้านนะคะ อยู่ในรถอะค่ะ
เออ เขาก็ซื้อเขาเองครับบางที
บางทีก็ลินในรถไปเลยค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงเขากลัวหนึ่งเป็นใหม่ใช่ไหม
อืม ก็ใช่ค่ะส่วนใหญ่นะคะพี่หม่อมคนที่ขับรถแล้วมีอุบัติเหตุก็คือคนดื่ม
อืม ใช่
แต่คนที่ไม่ดื่มน่ะ มักจะซวยแล้วก็เสียชีวิต
ครับ
ก็คือเดินเดินตามทางเท้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
หรือว่าคนที่เขาขับรถเป็นปกติที่เขาไม่ดื่มเหล้าเขาไม่คะนึกคึกคะนองเงี้ย
เออ ครับ
แต่จริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็เราก็ไม่ได้บอกว่าไม่อยากให้ดื่มนะคะเราอยากจะให้ดื่มอยู่ที่บ้าน
ครับ
ดื่มเสร็จแล้วก็นอนซะ
คือ คือคือถ้าเกิดเราอยากจะเลี้ยงกันเจอสมมติคุณป้อมกับพี่เจอกันเจอกันเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนกันเลยนะก็ซื้อมาพอกินเสร็จแล้วก็นอนนี่นะไม่ต้องสะเอะออกไปข้างนอก
ไม่ต้องออกไป อ่า อ่าใช่ ใช่ค่ะ อ่า ค่ะใช่ค่ะ จะต้องโดนเป่าแน่ค่ะ
ใช่ ใช่ไหมพอคุณเดี๋ยวพวกแบบคนเราพอมันดื่มเข้าไปแล้วมันมีฤทธิ์
อื
อยากจะไปนู่นนี่ฟังเพลง
ม โอ้โห
พอฟังเพลงเสร็จก็มันฟังกันทั้งคันครับ
ค่ะ
สรุปแล้วไม่ได้กลับครับฟัง ใช่ไหม
ไปฟังอยู่บ้านเก่า
เออใช่ไหมคือคือเขากลัวแต่นี่บางครั้งเนี่ยคือคือสุราเนี่ยมันก็มีส่วนแอลกอฮอล์แต่นี่บางเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เลยนะเพราะคนคนขับเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยดื่มกัน
ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ ก็กินเลยนะ
ใช่ไหม แล้วมันมีอย่างนี้หลับในซะส่วนใหญ่จริงไหมบางทีอย่างป้อมเนี่ยมัวแต่หาเงินหาทองใช่ไหมต้องไปขายกระเป๋า
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมเออไปทำนู่นทำนี่บางทีไม่มีเวลาแล้วเกิดไม่แบบไม่มีคนขับก็ขับเอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีก็ คิดว่าเฮ้ยป้อมกองทองนี่เดี๋ยวนี้กลายเป็นสิงแอลกอฮอล์เปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทั้งที่เขาไม่ดื่มหรอกครับแก้วเดียวเขาไม่แตะครับ
แต่ส่วนใหญ่แต่เมื่อเมื่อก่อนนะคะค่ะสมัยสมัยก่อนก็คือขับรถเนี่ยจากกรุงเทพไปบ้านตัวเองเนี่ยไม่ต้องพักได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้คือสุขภาพมันไม่ไหว
ไม่ไหว นะ
จะต้องนอนพักกลางทางสักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
ขับเองเลยใช่ไหมไม่ม
ขับเองส่วนใหีญ่
บอดี้การ์ดขับให้เหรอ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
อืมวันนี้คนจนคนจนขับรถหรือนั่งรถไฟเขาไม่มีรถให้
คือ เปล่าๆค่ะรถจะโดนยึด
เขามีรถ เขามีรถให้ขึ้นนะรถเมล์ทำไมคุณไม่ขึ้นไป
ก็ก็เดี๋ยวนี้ขึ้นรถเมล์แล้วค่ะ ไม่ขับแล้วค่ะ
ผมเจ๊เกียวมีมีเจ๊เกียวให้
คือคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ขับแล้วค่ะเพราะว่ามันเหนื่อยค่ะมันไม่ไหวค่ะ
เออ เหนื่อยใช่ไกลๆเฮ้ยบ้านคุณบ้านคุณป้อมอยู่แถวไหนนะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นใช่ไหม
ค่ะอยู่อำเภอภูผาม่านค่ะ
อ่าฮะ
อยู่ใกล้ๆกับท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์นะคะเป็นคนบ้านเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
คนขอนแก่นเหมือนกัน
อ๋อ
กับท่านอดิศรเพียงเกตเนี่ยค่ะ
เฮ้ยเอ๊ะท่านสมศักดิ์นี่กำลังจะที่เขาพิจารณานี่ใช่คนนี้ป่ะ
<laughs> จะใช่คนอื่นอยู่แล้วคะ
เออ ก็ก็เขาก็พิจารณาไปตามเนาะแต่ว่าบางคนนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืม
จะถอดเขาอย่างเงี้ย
ถอดอะไรคะ
ไม่รู้
<laughs> จะถอดทำไม
ใช่ไหมเอออย่าเราเราเราคุยเรื่องเรื่องนี้เราอย่าไปคุยเรื่องแก
เออ ใครมาเป็น ใครเป็น คือคือคือใครเป็นรัฐบาลก็ไปเถอะอย่าถอดเขาเถอะนะ
ใช่ไหม ก็ว่าไปตามหลักการเพราะว่ากฎหมายมันก็ยึดไปแล้ว
อย่างน้อยๆเขาก็ เคยทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติบ้างนะคะท่านทุกคนท่านก็มีคุณงามความดีเหมือนกันทุกๆคนค่ะเราเป็นประชาชนเราสนับสนุนทุกคน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ถ้าท่านรักประชาชนเราก็รักท่านค่ะ
ใช่ครับ ครับ
นะ
เราตอนนี้เราก็อยู่ในโหมดปองดองด้วย
<coughs> ใช่
เราต้องปองดองเราต้องไอ้เรื่องไหนที่มันลืมได้ก็ลืมกันไป
ค่ะ ก็ท่านท่านก็แค่มีตำแหน่งก็เอาอย่างนั้นเถอะอย่าไปถอดเถอะนะคะสงสารนะ
<laughs>
<laughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าจะถอดนี่ถอดอันนี้ดีกว่านี่เห็นไหมเนี่ย
อ่าอ้าว
สวมหมวกนี่ละภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ทั้งคนขับคนซ้อนเนี่ยไม่สวมหมวกโดนยึดรถ จนกว่าจะหามาใส่
โอ้โห
ซ้ำนะคะย้ำคนซ้อนไม่สวมหมวกหมวกจะโดน
เบิ้ล
ปรับสองเท่าจากห้าร้อยเป็นพัน
เบิ้ล โอ้โห
ปาดเงินพันสำหรับเรานี่
งานนี้เสร็จอีกแล้วคนจนอีกแล้วเนี่ย
คนจนอีกแล้ว
คนจนนี่ต้องอย่าใช้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ค่ะอืม
ใช่ไหมเสร็จอีกแล้ว
อ่า ก็กฎหมายนะคะมาควบคุมให้ท่านเนี่ยนะคะเดินทางอย่างปลอดภัย
ใช่ไหม อืม ครับ
ก็อย่าขี้เกียจ
นะ
หมวกกันน็อกแต่มันก็อันนึงก็แค่ร้อยเก้าเก้าก็มีหรอก
ฮะ
ใส่กันสมองไหลอ่ะ
คือคือคือไอ้เรื่องหมวกไอ้เรื่องหมวกกันน็อกเนี่ยผมผมอยากจะพูดหน่อยคือว่าบางคนเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้กันอะไรนะ ค่ะ ขอขอดื่มน้ำก่อนนะคะฟังแล้วคอแห้งค่ะ
อะไรครับ ได้คืองี้คนเราเนี่ยนะบางทีเนี่ยเห็นที่เธอบอกว่าไอ้ร้อยเก้าสิบเก้าสมองไหลทุกรายถูกครับเพราะว่าของมันไม่ดีเขาใส่เพื่อกันตำรวจจับถูกไหมแล้วแล้วความปลอดภัยไม่มีคือเราอยากจะให้รณรงค์หรือราคาหมวกกันน็อกไม่ต้องแพงมากแต่ต้องใช้ได้จริงๆนะไม่ใช่คุณซื้อมาเพื่อ
อืม อืม ค่ะ
ไอ้พลาสติกอะเฮ้ยกูตายทั้งมันขอให้กลัวตำรวจจับนี่ไงตรงนี้คือต้องเวลาจะ
หมวกไม่เป็นไรแต่คนตายแล้ว
อ่าหมวกมันไม่ได้คุณภาพไงใช่ไหมมันเป็นหมวกธรรมดาพลาสติก
ไม่ใช่หรอกค่ะอันนั้นอันนั้นมันก็ถูกต้องอยู่ไม่มีคุณภาพแต่ว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเราก็อย่าขับผาดโผนนักนะคะ
ใช่ไหม อืม อืม
บางทีเนี่ยนั่งมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
บางทีเราริ่งเรีบเรีบรีบรีบเร่งนะคะจะมาทำงานค่ะ
รีบเร่งรีบเร่งนะ ครับ
หูไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนติดไปอยู่กับรถสิบล้อข้าง
คือคืออย่างนี้คือหมวกกันน็อกเนี่ยคือเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยใส่อย่างที่เขาบอกตอนเนี้ยไอ้อย่างโดยเฉพาะคนที่คนซ้อนเนี่ยบางทีมาซ้อนเนี่ยคุณคุณมาซ้อนผมเงี้ยผมมีแต่คุณไม่มี
หนูกลัวมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาจะจับปรับเลยนะคุณโดนสองเท่าเลยนะห้าร้อยเป็นพันหนึ่งแล้วคุณมีตังค์ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่เศษเลยมีเงินยี่สิบบาทเขาพวกอะไรนะสี่สิบเป็นค่า
มีก็ไม่อยากเสีย
ใช่ไหมแล้วทำไงเนี่ย
เอาไปกินข้าวเนาะ
แล้วเราจะทำไงคุณเขาต้องการจะให้เนี่ยทุกคนมีวินัยแต่ผมว่าไอ้โครงการเนี้ยดีนะ
แต่จริงๆแล้วนะคะ
มันช่วย save ชีวิตคน
แล้วทำไงอ่ะถ้าเกิดว่าเราต้องต้องใช้มอเตอร์ไซค์แล้วแล้วเราแล้วเราไปนั่งวินมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย
อ๋อเขาก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีหมวกให้
มีแล้วไม่รู้ใครใส่บ้างบางทีก็เหม็นมากเลย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาจะมีไม่เขาจะมีแบบที่รองหมวกให้ตอนนี้เขาจะแจกให้ก่อน
อ๋อเหรอคะ
แล้วพอ
ดูสิบางคนก็เป็นเหาเป็นเห็บหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ก็ตอนนี้เขาก็เดี๋ยวนี้เขามีมืออาชีพคุณเขาจะมีถุงก๊อบแก๊บหรือถุงเหล็กใส่ข้อได้แล้ว
หนูเคย หนูเคยไปนั่งอยู่ค่ะพอหนูเอาจะเอามาใส่โอ้พระจูพระเจ้าจอร์จค่ะ
ใช่ไหมคือตอนนี้เขาเขาบอกเขาจะมีหมวกกันเนี้ยตอนแรกๆอาจจะแถมให้ก่อนแต่พอคนติดมากๆก็ขาย
มันก็เหม็นเนาะ อืม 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 อ๋ออยากขายหมวกกันน็อกว่างั้นเถอะ
เราจะขายที่คุมหมวกด้วยเพราะหมวกน้องนี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาต้องรับผิดชอบ
อืม อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่า
อ้าว
<laughs> ขายที่
ใช่ไหมครับ
ขายที่คุมด้วยขายหมวกด้วย
คือว่า
ได้สองเด้งเลย
คือว่ากรณีมอเตอร์ไซค์รับจ้างถ้าสมมุติเนี่ยคุณก็ใส่ไม่ได้นอกจากว่าคุณต้องพกมาเองแต่คุณจะพกอะไรไงใช่ไหมคุณต้องมีถุงเขาเรียกถุงเหมือนกับหมวกใส่อาบน้ำอ่ะ
อืม หมวกกันน็อกนะคะไม่ใช่ถุงยางอนามัยจะได้พกง่ายๆค่ะ
ใช่ไหมแบบที่ถุงใส่อาบน้ำหมวกครอบใช่ไหมเพื่อเพื่อกันเนี่ยเวลาสมมติหมวกกันน็อกเหม็นเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีของเราแต่ตอนนี้เขามีนโยบายคือเขาจะเอาไปวางไว้ตามไอ้เนี่ยศูนย์ไอ้พวกมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้เอาไปใส่ก่อน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แรกๆพอละพอคนใช้มากๆเขาก็ขายเพราะว่ามันไม่มีจะแจกแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ก็คือแจกคือผมว่าไอ้พวกเนี้ยนะมันถ้าเกิดไม่แพงอะนะอาจจะเขาอาจจะซื้อเราซื้อเก็บไว้เพราะใช้ของเราเองเลยไม่ดีกว่าเหรอเราไปใช้ของคนอื่นนี่มันโอ้โหมัน
ค่ะ เป็นไงเราต้องพกไปไหนก็ต้องพกเหรอคะ
อ่าก็
ถือกระเตงกระเตงไปนะคะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้หมวกน็อกนี่เราไม่ต้องซื้อแต่เราซื้อแต่ถุงครอบนี่ไงที่ใส่หมวกเฉยๆเป็นของเราเองก็เหมือนคุณอาบน้ำคุณต้องใช้เช็คก็ใช่ไหม
อ๋อค่ะได้ ใช่สิบบาทสิบบาท สิบบาท
สบาย
แต่มันมันมัน
แต่นี่ปัญหาว่าคนก็กลัวเสียทรง อย่างคุณทำทำ
สู้เสียค่ะเสีย
ทำทรงสวยๆมาใช่ไหมแล้วคุณมาเจอโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่ตายแล้วแก
แล้วยอมยอมให้มันปรับเหลือพันหนึ่ง
ทำทำผมน่ะแพงกว่าค่าปรับอีก
ใช่ไหมแต่นี่ว่ามันแต่ว่ามันแต่ถูกเขาออกมาเนี่ยดีมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะและอย่างคุณเกิดเกิดคุณไม่ใส่นะสมมตินะไม่เจอตำรวจหรอก
อืม ค่ะ อ่ะ ค่ะ
แต่คุณไปเจอไอ้สิบล้อมันเบียดแล้วคุณเกิดเดี้ยงลงไปเนี่ยคุณพิการเนี่ยทำไง
ค่ะ ค่ะ
คุณป้อมทำไงยิ่งหนักแล้วจะมีคนมาช่วยคุณไหมเนี่ย
ก็ ก็พิการก็ไปอยู่แถวสะพานลอย
ใช่ไหมเพราะ
<laughs> เอาเครื่องเสียงสักเครื่องนึง
เขาก็เอาคุณไปกรมประชาสงเคราะห์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วเหรอคะ
อ่ามันมันเป็นการที่ว่าเดี๋ยวนี้บ้านเราเป็นชาวพุทธก็จริงแต่บางอย่างเนี่ยมันก็ไม่ดีใช่ไหม
อ๋อ ทำไมอ่ะ
ถ้าคุณไปนั่งคุณแล้วญาติคุณไปไหนหมดอ่ะ
มันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
คุณไปขอทานมันดียังไง
ไม่ได้ขอเขาร้องเพลงอ่ะแล้วมะขามก็เอาไปบริจาคให้เขานะ
ไม่รู้จักอะไรอ่ะ
อย่างนั้นเราไม่เรียกว่าขอนะ
คุณคุณไปร้องเพลงคุณต้องโดนโดนสองเด้งนะคุณนั่นเจ้าถิ่นอีก คุณไปทับที่เขาอีกหนึ่งไงแล้วคุณแล้วคุณไปทับที่เขานะแล้วคุณก็ต้องไปเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้อมเดี๋ยวป้อมไปเซ้งก็ได้ที่ตรงนั้น
เนี่ยเขามีเงินแล้วมีรายได้เยอะคุณก็ต้องโดนหัวคิวอีกอ่ะ
ค่ะอืมค่ะ
ถูกไหมแล้วและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทำให้ประเทศไทยเสียเสียภาพภาพลักษณ์ด้วย
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะมีคนมีบ้านเราเนี่ยมีคนขอทานเยอะเนี่ยมันเสียนะถือว่ารัฐบาลไม่ดูแล
อืม ค่ะ ค่ะ
จับคุณไปแล้วเดี๋ยวคุณก็มาอีกอะคุณดูหน้าเดิมก็จะมาแล้วเดี๋ยวนี้เขาต้องให้ประเทศหนึ่งเขาทำเพื่อนบ้านเขามาเป็นพวกเขมรพวกอะไรเงี้ย
แล้วจับเขาไหม
ใช่ไหม เขาก็จับจับเสร็จแล้วมันก็มาใหม่อีกใช่ไหมคือ
<laughs> มันแก้ปัญหาได้ไหม
คือแก้ไม่ได้อ่ะแล้วจะทำไงอ่ะ
<laughs> ก็ต้องคุณต้องแก้โดยการที่ว่าคุณให้เขาน่ะ
มีรายได้
มีรายได้
คือมีก็ไม่ทำอ่ะ
ไม่ต้องยากจนน่ะ
อย่างผมอ่ะอย่างคุณเป็นพิการเนี่ยคุณจะทำเขาก็มีงบพิการให้คุณมีเบี้ยพิการ
เขาจะทำได้ไงเขาพิการอ่ะพิการ ห้าร้อยนี่นะ
เออก็ยังดีดีไม่ได้
ห้าร้อยนี่นะ
อ่ะก็อยู่ได้
หาครั้งเดียวก็หมดแล้ว
แล้วคุณก็แล้วคุณจะทำไง
สามพันน่ะได้
เออก็โอ้โหสามพันแล้วเกิดทั้งประเทศมันก็พิการหมดทำไงอ่ะ
อ๋อทำไมต่างประเทศเขาให้ได้อ่ะ
คือตอนนี้บ้านเรายังไม่อยู่ในในในรัฐสวัสดิการ ใช่ไหมภาษีภาษีเขายัง
แล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นรัฐสวัสดิการเอาอย่างนี้ยอมเสียภาษี
ใช่ไหมมันต้อง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพื่อที่จะให้คนไทยทั่วประเทศเนี่ยได้รับสวัสดิการเอาดีไหม
อืม อืม แล้วตอนนี้คุณไปทำหรือยังตอนนี้คุณมีเนี่ยนั่นไหมมมมสี่สิบไอ้มันแรกมสี่สิบใช่ไหมไอ้ที่ว่าเขาต้องเอาคนที่ว่าห้ามเกินหกสิบใช่ไหมที่ถ้าหกสิบแล้วมันจะหมดอายุไอ้เขาเรียกอะไรนะที่จะได้เงิน
อะไรคะ
เงินบำนาญแล้วก็เงินไอ้เบี้ย
เท่าไหร่คะเงินบำนาญ
ก็เท่าที่คุณฝาก
หนูยังไม่รู้
เท่าที่คุณฝากไว้
อ้าวก็เงินหนูเองดิ
ก็ส่วนหนึ่งไอ้ส่วนหนึ่งเออใช่ไหมนี่ก็โครงการนี้ก็ดีนะ
<laughs> เอาเก็บไว้ใส่ในไหก็ได้นี่ อ่า
แล้วเราไปทำยัง
ของใครคะ
ของรัฐบาลนี่ไง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับก็ดีเป็นการออมด้วย
<laughs> ค่ะ
อาจจะคุณอาจจะร้อยหนึ่งหรือสามร้อยเขาช่วยร้อยหนึ่งสองร้อย
ไม่ค่ะแถวบ้านนอกเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะค่ะมีทั้งอ่าอะไรนะมีทั้งชาปนกิจชาวบ้านมีทั้งออมออมกับธนาคารธกสอสารพัดสารเพค่ะ
อืมอืมเออวันนี้แล้วแล้วเกิดแล้วเกิดคุณตายเลยได้เลย
สารเพ ได้ได้ได้
ได้ค่าทำศพเพียบเลยป่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
อ่า
ก็พี่พี่พี่หม่อมก็เอามาให้ห้าพันก็แล้วกันมาคำต้องตาย
ต้อง โอ้โหขอบคุณครับเอ้ยเราเรามาด้วยกันนะเนี่ย ใช่ไหมแล้ว
<laughs> แล้วก็ช่วยช่วยเป็นธุระจัดการงาน
จัดการให้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คุณคุณเอ้ยอยู่ในนี้คุณอย่าลืมนะทำศพมันก็แพงนะ
<laughs> มีลูกสองคนค่ะ
สองหมื่นเดี๋ยวนี้บางวัดนี่นะเอาแบบธรรมดานะสามวันนี่สองหมื่น วัดจัดการให้หมด
อันนี้ก็อย่างนี้ก็แล้วกันเด็ดคือทำที่บ้านอะไม่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
เท่าไหร่ที่บ้านคุณขั้นต่ำเท่าไหร่
อย่างเก่งก็หมื่นนึงแหละอะ
เห็นไหมหมื่นหนึ่งก็ผมไม่มีตังค์ทำไง
ฮะ ฮะ
อนาถา
ก็คงจะมีคนช่วยเหลืออยู่หรอกเวลาตายแล้ว
ไอ้ช่วยบางทีคือ
ก็ตายไปแล้วเราไปสนใจทำไมแล้ว
อ๋อเขาเขาเผื่อไงลูกหลานไงจะได้ไม่เดือดร้อนที่เขามีมาเจ็บ
ตายแล้ว ค่ะนั่นแหละ ลูกก็จะเรียนจบแล้วล่ะ
เขาไม่เขาลูกคุณจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนเจตนารมณ์เนี่ยเขาต้องการจะช่วยเหลือคนคือว่าไอ้คนที่ที่ยังไม่ตายไอ้คนตายเขาไม่ว่าหรอกแต่ไอ้คนไม่ตายจะโทษ
มันจะได้เท่าไหร่เนี่ยเราจะต้องไปออมก่อนหกสิบใช่ไหม
ฮะ ใช่แต่คุณก็ออมไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดหกสิบเนี่ยมีจำกัด คือหกสิบมันก็จะมีจะมี limit ให้ว่าตอนเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยไปได้เลยไม่มีปัญหาไปตอนไหนก็ได้แต่หกสิบนี่มีมีเวลาจำกัด
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่ะ มาตราสี่สิบใช่ไหมคะไปที่ไปที่
ใช่หมอไปเลย ไปที่ประกันสังคม
ประกันสังคม
ใช่ของเราเพราะพวกเรานี่เป็นพวกอิสระ
เราเราต้องเราต้องออมเอ่อออมทาง จ่ายเขาแต่ป้อมมีคือตอนนี้ป้อมก็ใช้ประกันสังคมอยู่
เพื่อก็จะช่วยค่าทำศพสองหมื่นด้วยมั้ง
ฮะ สองหมื่นหนึ่งอะนะ
อ่าก็ยังดีอ่ะดีดีไม่มีอ่ะถูกไหม เนี่ยเออเอา
อ๋อช่วยใช่ไหมคะ
เออเราตอนนี้เราคุยเรื่องหมวกกันน็อกแล้ว
แม่ได้ได้ความรู้ใหม่นะคะ
ก็ก็
มาตราสี่สิบนะคะพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะคะ
เออมสี่สิบใช่เดี๋ยวผมก็แล้วจะไปทำเหมือนกันเนี่ย
อยู่ที่ประกันสังคมค่ะ
พวกพวกอาชีพอิสระนะ
ลองไปติดต่อติดต่อดูอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแม่ขายนะคะ
นะครับกรณีคุณไม่ได้อยู่ในเกี่ยวกับ
คือคือถ้าทำถ้าทำตั้งแต่ยังเด็กก็ยิ่งจะดีใหญ่เลย
ประกันสังคม ครับคุณก็ฝากไปเรื่อยๆอย่างน้อยคุณก็เป็นการที่นี่คุณจะเอาเงินในร้อยคุณเนี่ยนะ
ใช่ฝากไปเรื่อยๆออมไปเรื่อยๆแล้วถ้าแล้วแล้วถ้าเขาล้มอ่ะถ้าเขาล้มอ่ะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ ไม่ล้มของรัฐบาลจะล้มได้ไงล่ะคุณ
ไม่ล้มเหรอ รัฐบาลไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้ม
อ๋อค่ะ
เขาล้มไงเขาเดี๋ยวออกพันธบัตร
ค่ะ
เขาทำเองได้หมด
<laughs> เออไม่ถ้ารัฐบาลใหม่มาแล้วยกเลิกทำยังไงไม่ยกเลิกนะคะ
ไม่ล้มไม่ยกเลิกเพราะเพราะถึงถึงไงเขาก็คืนเงินคุณ
ได้
เงินเนี่ยพวกนี้เขาคืนให้หมดอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัวใช่ไหม
อ่ะเอาอีกสักข่าวหนึ่งเขาบอกว่าเหลือห้านาทีค่ะ
ได้ ครับอ่ะ
บอกว่าแชร์ว่อนนะคะโรงโรงพยาบาลติดป้ายแจ้งทุกสนตรวจฉี่ม่วงไม่ไหวคนไม่พอ
โอ้โอ้โห เออเห็นไหมเห็นป่ารณรงค์กันดีนะ
ปัญหาปัญหา
คนไม่พอ
คนไม่พอคนมีเท่าไหร่
ใช่ไหมอ่ะคุณ
เออ
คุณอย่าลืมนะคุณไปตรวจฉี่เนี่ย
คนไม่พอหรือเบี้ยเลี้ยงไม่มี
ประมาณนั้น
ประมาณนี้
คืออย่างนี้คุณป้อมคือปัญหาเนี่ยผมว่ามันอาจจะได้ไม่เท่าถึงกัน
อ่า
คือเหมือนคุณเนี่ยคุณเป็นเจ้าที่คุณออกสนามคุณอาจจะได้แต่ผมนั่งอยู่ในแลบอะผมไม่ได้อะไรอะ
ใช่ใช่ ใช่ เอาได้แล้วต้องเข้าไปเป็นคนตรวจอ่ะ
ก็ตรวจผมไม่ได้อะไรอะ
โอ้เนาะ
ผมก็ทำงานไปตามเนื้อหาผมเอามาใช่ไหมไอ้คนไปจับข้างนอกอะ
เออ อืมคุณได้
มันมีอะไรบ้างอะ
มีพิเศษเหรอ
เออเฮ้ย
โอ
ใช่ไหมอย่างนั้นมันจะขยันทำไมอะ
้ บางคนน่ะขี่รถมงรถเบนซ์มาเงี้ย เขาไม่ตรวจนะ
เออ เออเอ้ยคุณ
ถ้าไม่ตรวจแล้วจะเท่าไหร่อืม
คุณป้อมนี่ปากเบี้ยวไปเลยได้แบบพูดอ้อแอไปเลยอย่างงี้ใช่ไหมเอ้ยผมไม่เมาใช่ไหมเออเออเอ
ค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็
อเห็นไหมนี่ไปน้องนะเออใช่ไหมใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ ค่ะ เอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน
แต่ถ้าเกิดมันจะส่งเฉพาะไอ้คนจนๆมา
อ่าใช่
เอ้ยนี่เมา ไปตรวจฉี่เสร็จเขา
ขังคุกเหรอ
เขาไปตรวจที่โรงพยาบาลใช่ไหมแล้วก็
อ๋อไปตรวจโรงพยาบาลเหรอ
ครับเจ้าที่โรงพยาบาลเขาไม่พอซึ่งเขาต้องไปทำงานมากตอนเนี้ยรณรงค์เยอะมากเลยคุณไปที่ไหนตอนเนี้ยนะ
ตรวจยันเลย
เออเจออะไรก็ตรวจ
วันนั้นก็จะตรวจมะขามป้อม
อืม
แต่มะขามป้อมบอกแน่ใจเหรอ
เออดูหน้าสิฉันเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์เมื่อไหร่แล้ว
เขาเขาเห็นหน้าเออ ใช่ไม่เคยดื่มเลยแถมป่วยอีกต่างหาก
ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยบางทีเสียเวลาตอนนี้รถติดกันเป็นแถวๆเลยใช่ไหมคนเขาก็กลัวกันไงแล้วอย่างบางทีเห็นไหมเจอคนใหญ่โต
เราก็เป็นคน สุขภาพอย่างนี้ อ่า
ขับแหวกมาซะเลย
ค่ะ
เนี่ย
ใช่ชนตำรวจไปซะเลย
เห็นไหมที่มี ที่มีขายไหมที่มีแหวกแหวกอ่ะ
ชนตำรวจไปซะเลย
เฮ้ยรู้สึกคนอีสานด้วยไม่เหรอ
อืมแล้วแล้ว
ใช่ไหมที่ตอนนั้นน่ะที่เป็นหนึ่งแบบรองอธิการน่ะ
พี่ถ้าบอกว่าคนอีสานแล้วก็หุบปากเลยไม่พูดต่อ
ใช่ไหม
มันเสียชื่อ
งานที่เขาจะตรวจเขาจะตรวจฉี่
อะไรอ่ะ อะไร
ตัวเองอะซัด
จะกลัวอะไรนักหนา
ซัดมาเต็มที่เลยแล้วก็กูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปล้างสะพานลอยทำไง
อื
กูต้องไปบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ใช่ไหม
ม
แล้วเกิดโอ้ยระดับรองอธิบดีรองรองอธิการมหาลัยเสียชื่อเว้ยเฮ้ยแหกไว้ก่อนดีกว่าเว้ยแล้วพอหายมันค่อยมามามอบตัวเพราะมันก็ไม่ตรวจอะไรไม่ได้แล้วนี่ไงเห็นไหมถ้าเป็นตาสีตาสาเหรอ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
โดนไหม
โดนค่ะ
เออดีมันยิงอีกอะ
ตามมาอีก
ใช่ไหมนี่ไงทำอะไรก็อย่างอย่างอย่างกรณีบางอย่างเนี่ยนะถ้าเกิดทำให้มันมันถึงกันหมดทุกคนนะทั่วถึงก็ไม่ว่าหรอกทุกวันนี้ไปดูเดด่านเต็มไปหมดเลยมันเมื่อก่อนนี้เขาบอกว่าตรวจนะตีหนึ่งตีสองเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับมันเริ่มตั้งแต่สี่ทุ่มเลยครับ
<laughs> ค่ะ ใช่
เพราะมันรู้ไงพวกพวกพวกที่ชอบดื่มรอบกลางวัน
อืม อ๋อ
<laughs> เราหกโมงเรื่องสี่ทุ่ม
มัน มันรู้ว่ามันไปดื่มมาก่อน
ตอนนี้ไม่รู้แล้วมันรู้มันไอ้นี่มันหลบรอบรอบตีรอบตีหนึ่งเนี่ยมันมารอบสี่ทุ่มแล้ว
<laughs> มันรู้มีสายรายงานมัน
ใช่ไหมเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเพื่อนบอกว่าไงวะเฮ้ยเราดื่มเหล้าตอนบ่ายเลย
ค่ะ ค่ะ
บอกกลับบ้านตั้งสองทุ่มสามสี่ทุ่มนี้ไม่เจอหรอกเดี๋ยวนี้ไป วันนั้นไปมาเจอจังๆแล้วแบบผมไปงานเลี้ยงรุ่นของทหารมา
ค่ะ
ไปถึงเราก็ตุยไปแล้ว ขับไปถึง
<laughs> ตุย
บางเขนครับ
ตุยนี่แสดงว่าหนักเอาการแล้วนะคะ
บางบางเขนตรงเขตไอ้แถวบ้านไอ้ตรงเลตรงไอ้ไอ้หลักหลักสี่อ่ะ
ค่ะ ฮะ
ใช่ไหมไอ้บางเขนที่วงเวียนบางเขนน่ะ
ค่ะ
ขับไปถึงเอ้ยหน่อยมันก็พลิกแวบๆไฟแล้วก็เออก็เปิดกระจกแวบเฮ้ยตัวขอตัวอะไรก็ห้อยเลยครับผมโอ้โหผมมางานเลี้ยงรุ่นคืนสู่เหย้า
<laughs> ไม่ต้องตรวจหรอกผมกินมา
ใช่ไหมพอดีเขาบอกว่าพอดีผมอยู่ตรงเนี้ยดอนเมืองเนี่ยผมเป็นทหารเหมือนกันนะครับ
เออ
อ่ะพี่ไปเลย
ทหาร ไม่ใช่ทหารปรับหนักกว่าเดิมนี่
เฮ้ยผมเออคุณรู้ตัวนี้ใคร
อ๋อ
ผมต้องยอมนะครับผมคสชนะ
ค่ะค่ะค่ะ ก็เป็น
ใช่ไหมถึงแล้วไม่แอบอ้างเราบอกว่าพอดีมาเขาก็เลยโอ้ย
แม่ ค่ะ
อย่าไปยุ่งตำรวจนี้เขาไม่อยากยุ่งกับทหารนะ เห็นไหมคุณเห็นไหมที่ล่าสุดที่ไปจับ
อย่าอย่าอย่าไปยุ่งเลยค่ะ <laughs> อ่า
เห็นไหม ทหารก็มีหน้าที่คือบางครั้งเขาก็ต้องมีการไปเมาบ้างใช่ไหมแต่เขาไม่ได้น่าเกลียด
ใช่ อืม ถ้าไปเลี้ยงรุ่นน่ะก็เลี้ยงรุ่นทหารนะคะ
ใช่ไหมเลี้ยงรุ่นนิดหน่อยกลับมาก็คือก็ปแปะไว้นิดหน่อยแต่ว่าเขาไม่ให้เป่าถ้าเป่าก็เต็มเต็ม
<laughs> ค่ะ อันนี้หัวอกค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะปีใหม่ก็เหมือนกันค่ะจริงๆแล้วรัฐบาลไม่ห้ามเราก็ควรจะดื่มอยู่ที่บ้านนะคะอย่าขับเลยเพราะว่ามันเป็นอันตราย
<laughs> อ้าว ครับครับ ครับ ครับอย่าครับ ครับ
เราก็เป็นคนมีครอบครัวแล้วคนที่จะเสียใจที่สุดก็คือครอบครัวของเรานั่นแหละ
ถูกต้อง ถูกสิ่งที่ตามมาเยอะคุณดื่มที่บ้านคุณอะไรหรือถ้าเกิด
ใช่ค่ะ ตามมาเยอะเลยนะฮะ
ครับหรือไม่ก็หาคนที่ไม่ดื่ม
ฮะ
ขับไปแล้วเราก็ไปร้องรำทำเพลงอะไรได้เฮฮา
ใช่ค่ะ ให้ให้ให้เขาเป็นคนขับให้คุณนะคะ
ใช่ไหมครับไม่ต้องให้มันดื่มฮะเราก็นั่งไปอย่างเดียวเลย
มาวันนี้รายการของเราเนี่ย
ครับ
เวลาก็ไม่น้อยไม่มากนะคะไม่ใช่ใกล้หมดค่ะหมดแล้วค่ะพี่หม่อมขานะคะ
เวลาใกล้หมดแล้วโอ้โห หมดแล้วครับครับโอเค
แต่ว่าอย่าลืมติดตามเรานะคะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ครับ ครับเสาร์อาทิตย์ครับเวลานะครับอ่า สิบสี่จุดสี่ห้า ถึง สิบห้าจุดสี่ห้า นะครับผมหม่อมสองสิงห์
ค่ะ
และคุณป้อมต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ว่าโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ